จากคลิปที่แล้วที่น้องๆช่วยเลือกกินล่าเถียว รอบนี้น้องๆก็ช่วยเลือกอีกแล้วค่ะ โอ้โห เยอะมาก อันที่เหลือคือ 2 อันนี้เลยค่ะทุกคน และอันนี้คืออันที่น้องเลือกมาก่อน เดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลย เราก็แกะกันเลย แกะเสร็จก็ดมดูก่อนนะคะหุยหอมอ่ะทุกคน ขนาดนัททิวยังบอกหอมเลย อันนี้จะเป็นแผ่นที่ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะนัททิวบอกลองแบ่งกันก่อน นางจะไม่ค่อยชอบกินล่าเถียวนะคะ แต่รอบนี้นางบอกนางหิวขอลองจัดก่อนแล้วกัน มีความบิดๆให้น้ำมันออกด้วย จากนั้นก็ลองชิมเลยค่ะ ดูที่นิ้วสิคะเปื้อนมาก เป็นไงนัททิวอร่อยไหม
มันก็อร่อยนะแม่หนึบหนึบเหนียวเหนียวแซ่บดีครับ
มาทีนี้ตาเราบ้าง นัททิวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบิดก่อน บิดไปทำไมเนี่ย บิดจนมือเปื้อนหมดแล้วค่ะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยทุกคน อร่อยค่ะ จากที่กินมาน่าจะให้อันนี้เป็นลำดับที่1ได้เลยนะเนี่ย นัททิวติดใจบอกว่าขอกินอีก นางก็ฉีกเป็นเส้นเล็ก ๆ แล้วก็กินแบบนี้เลยค่ะแผ่นใหญ่ๆนัททิวกินหมดเลย เอาอีกแล้วบิดอีกแล้วบิดทำไมเนี่ย แต่มันก็จะมีความแสบๆลิ้นอยู่นะคะทุกคน แต่ก็อร่อยจริงค่ะ
หนูขอหมดห่อเลยนะแม่
เอาทิวจะกินหมดเหรอ
หมดครับ
แซ่บมากทุกคน ดูดนิ้วให้ดูเลย ยังเหลืออีกหนึ่งซอง ใครอยากให้ลองคอมเมนต์มาเลยค่ะ แต่สีน่ากลัวมากเลยอะนัดทิวกล้าลองไหม
กล้า